แล้วถ้า sound พี่ที่คุ้นเคยถ้าผมพูดตอนนี้
ถ้าที่ mass mass หน่อยก็น่าจะเลือดข้นคนจาง ตึงดึงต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 ึงดึงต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 ึง
จริงๆพี่เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับดนตรีตั้งแต่ตอนไหนครับ
พอเข้ามัธยมก็ไปสมัครเป็น นักดนตรีประจำโรงเรียนจริงๆไปสมัครอยากตีกลอง แต่ที่วงมือกลองเขามีอยู่แล้วเป็นรุ่นพี่ม.5 ก็ยังตีอยู่เขายังอยู่อะไรเงี้ยเขาเลยมือคีย์บอร์ดว่างอยู่เล่นได้ไหมไปเล่นก่อนไหม เราก็อ่ะเอางั้นเล่นคีย์บอร์ดก็ได้
พี่ต๋อยทำไมเลือกเรียนจันทร์เกษมครับ
คืออยู่ใกล้กับ RS
จะไปเป็นศิลปิน RS
ถูกต้องบุคคลสำคัญคือพี่อิทธิพลังกูลทุกปกเทปของ RS แทบจะอิทธิพลังกูลอิทธิพลังกูลเป็นโปรดิวเซอร์มั่งเป็น Executive Producer มั่ง
แล้วได้ไปสมัคร RS ไหมครับ
มันคือความฝันเลยไม่ไปไม่ได้พี่ทำเขาเรียกทำ demo เป็นเทปคาสเซ็ตเดินเดินดุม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 ไปดุมดุมไป เจอแล้วบริษัท RS อยู่ข้างหน้าตอนนั้น ผมจะมาหาพี่อิทธิพลังกูลครับ ก็พูดกับยามเลย อุ้ยนัดไว้หรือเปล่า อ๋อไม่ได้นัดไว้ครับ อ๋อถ้าไม่ได้นัดเข้าไม่ได้
คล้าย คล้ายดังคนสับสนหนทาง
แล้วชีวิตพี่ดำเนินไงต่อครับเมื่อไม่ได้รับการติดต่อจาก RS มา
บังเอิญมีรุ่นพี่จันเกษม บอกว่าที่ร้าน เมโทรประตูน้ำครับ
ครับ
เป็นค็อกเทลเล้า ต้องการมือคีย์บอร์ดต้องการมือเปียโน ก็ไปเลยไปทำให้เจอบริษัทชื่อว่าซีเนซาว
ได้ยังไงครับ
เขามานั่งดูเราเล่นเล่นเล่น ดูไปดูมามีอยู่วันหนึ่งเขาก็ชวนว่าพี่ทำงานอยู่บริษัทเป็นห้องบันทึกเสียงทำโฆษณาสนใจไป ลองดูไหม ก็เราก็โอ้ ลองดูอะไรเงี้ย
จนเริ่มที่จะเรียกมันว่าเป็นอาชีพได้จริงๆคือตอนไหนครับ
ตอนนั้นเล่นดนตรีกลางคืนก็ทำแบบนี้ประมาณ3 ปีจนพี่อยู่ประมาณปี 4ใกล้จะจบแล้ว อะไรเงี้ยแล้วพี่กบเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่ตึกนี้สมัยก่อนพี่กบก็เป็นเหมือนเป็นพนักงานอยู่เหมือนกันแต่พอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เขาขึ้นมาเป็นผู้จัดการมาคุมที่นี่เลยแล้วก็เอาพี่มาด้วยพอมาอยู่ที่นี่พี่เขาให้เลือกระหว่างเล่นกลางคืนกับมาทำตรงนี้เต็มตัว
แล้วพี่เลือกอันนี้เพราะอะไรครับ
ฝัน
เลยเลือกที่จะมาเป็น
เป็น composer
การทำอาชีพนี้ในฐานะลูกจ้างมันสามารถเก็บเงินเปิดสตูดิโอได้เองเลยเหรอครับ
มันมีจุดที่ทำหนังครั้งแรกคือทำเรื่องเด็กหอครั้งแรกตอนนั้นทำผ่านบริษัทไม่ได้ผ่านพี่
ซีเนดิจิตอล ซาว
Cine Digital Sound ใช่ครับเสร็จปุ๊บ มันก็เริ่มมีเรื่องต่อไป มีเรื่องต่อไปเข้ามา จะมาผ่านบริษัท ปรากฏว่าไม่สามารถผ่านได้เพราะราคาเขาสู้ราคาของบริษัทไม่ได้ แล้วแต่ว่าเขาอยากทำกับพี่ ก็ไปขอเนี่ยเจ้านายพี่แหละว่า งั้นผมขอรับเองได้ไหม เขาก็อ่ะเองก็รับไป แต่อย่าให้งานบริษัทเสียแล้วกัน รับงานโฆษณาก่อน งานหนังก็เลือกที่จะไปขายตอนกลางคืน หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ เราพยายามทำในเวลาที่แบบว่าไม่เอาเวลางานไปทำอะไรเงี้ย ก็จนเริ่มจากหนังหนึ่งเรื่อง เริ่มสองเรื่องสามมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเริ่มมีลูกน้องฝั่งที่เป็นหนัง เริ่มมีซีรีส์มากขึ้น
อืม
มีขาที่เป็นเพลงกับศิลปินอีก ซึ่งพอเจ้านายพี่คนที่พาพี่เข้ามา เขาถึงเวลาเขาเกษียณ เริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาเราละขอโดดมาทำเอง